พี่น้องนี่ต้นทุเรียนสี่ปีครึ่งครับ ใบสวยมากครับ ปีนี้จะทำดอกครับ ทำลูกครับ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะ สาร ทำเอาสารมาลงครับทำลูก ส่วนนี้แปดสิบต้นก็จะทำลูกประมาณสี่สิบต้นยี่สิบสี่ต้นครับ ปีนี้ครบสี่ปีครึ่งแล้วครับ อือหือพี่น้องดู ต้นสมบูรณ์มากครับ ใช้ปุ๋ยขี้หมูกับขี้วัวครับ พี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับแปลงนี้ เดี๋ยว ปีหน้าก็จะปลูกเพิ่มอีก ประมาณพันกว่าต้นครับ นี่แปลงทดลองครับสี่ปีก่อนแล้วโอเคผ่านครับ ต้นหนึ่งครับนะ อืม อันนี้ต้นลำไยครับปลูกทั่วเลยครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะ มีอะไรดีๆจะมาบอกผม